Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ พาย้อนวันวานสัปดาห์วันเด็กแห่งชาติ ด้วยเหล่าซุปตาร์สุดป๊อป ที่ขอมาเล่าเรื่องราว puppy love
อ่ะแล้วอย่างอย่างคุณก๊อฟอ่ะ สมัยเด็กๆอ่ะ เด็กๆนี่ถ้าเกิดทรงคุณมาขนาดนี้ต้องมาเยอะแน่นอนอ่ะ
ไปแอบชอบรุ่นพี่
อยากรู้วิธีการจีบของก๊อฟอนุวัฒน์อ่ะ
เอาตัวอย่างมาเอาตัวอย่างมา
ตัวเอง
เอานะ เอานะ
แล้วก็แบบ
บัฟเขาให้
เราห้ามชอบกันนะแม่เราห้ามชอบเขาเดี๋ยวเรา
แล้วมาทำนายดวงให้ก๊อฟอนุวัฒน์กันว่าจะเจอเนื้อคู่ไหม
คุณคุณเกิดปีอะไรคะ
ฉลูครับ
เฮ้ย ปีฉลูปีหน้าได้เมียหัวล้านนะ แล้วเมียคนนั้นใส่เพชรใส่แหวนนิ้วก้อย
อาจารย์เคยคิดไหมว่าอาจารย์เวลาวิ่งวิ่งอ่ะรถจะบั้งคนเมื่อไหร่
อาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคมนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus